สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีสมาชิกทางช่องของค่ายบังอีนะครับผม คลิปนี้นะครับเป็นคลิป ของที่ร้านเป็นการรีวิวนะเป็นคลิปรีวิวของอุปกรณ์ดักไก่นะครับผม เป็นคลิปรีวิวอุปกรณ์ดักไก่ป่านะครับผม นะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าที่ร้านนะอุปกรณ์ของที่ร้านใช้นะครับที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมแล้วก็บ่วงที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับเป็นสีอะไรมั่งนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ขนาดของอุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ มาดูก่อนแรกๆก่อนเลยนะครับเป็นสีนะครับสีที่ใช้นะครับที่ร้านตอนนี้ นะครับเป็นสีใบไม้แห้งนะครับแล้วก็สีดำ2แบบ สีใบไม้แห้งนะครับแล้วก็งานสีดำ นี่คืองานผลักนะครับจะมี2แบบคุณลูกค้า งานผลักจะมี2แบบนะสีดำแล้วก็สีใบไม้แห้งนะครับผม มาดูสีใบไม้แห้งก่อนเลยเดี๋ยวจะแจ้งของสีใบไม้แห้งก่อนเลยนะ สีใบไม้แห้งนะเป็นสียอด ที่ลูกค้าสั่งเยอะนะครับผม นะช่วงนี้นะครับผมนะสีใบไม้แห้งทั้งชุด นะครับแล้วก็เป็นมีตัวล็อกนะครับมีตัวล็อกทุกบ่วงนะ ตัวล็อกก็จะมีทั้งดำแล้วก็สีน้ำตาลจะมีทั้งสองเลยนะครับ ความยาวของหลักนะครับความยาวของหลักก็เท่ากันนะครับ7นิ้ว นะครับ7นิ้วนะครับผม นะ หลักเหล็กนะครับผมเป็นงานหลักเหล็ก ห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัวเอสทองเหลืองนะครับห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัวเอสทองเหลืองต่อด้วยสาย PE นะต่อด้วยสาย PE นะครับผม สำหรับเซตทองสำหรับเซตผีเสื้อนะครับคุณลูกค้า จะมี2ขนาด2ขนาดของ หลักนะครับคือ ขนาดปริมาณของหลักนะฮะจะมีของ15หลักแล้วก็จะมีของชุด21หลักนะครับผม นะ15หลักแล้วก็ชุด21หลัก นะ จะมีทั้งจะมี2ขนาดปริมาณของหลักนะครับ นะของผีเสื้อนะครับผมแล้วก็สีดำนะฮะมาดูสีดำต่อนะครับผมนะเมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะฮะต่อด้วยสาย PE นะรับน้ำหนัก42กิโลนะครับสายที่ผมต่อ ของN นะฮะ N นะ N กับสาย PE นะสาย PE เนี่ย รับน้ำหนักได้42กิโลเลยนะครับ แล้วก็ตัว N เป็นตัว N เบอร์70นะครับ สีใบไม้แห้งนะครับผม นะครับสีใบไม้แห้งนะครับ นะพร้อมรังเก็บทั้งสองข้างเลยนะครับผมพร้อมรังเก็บทั้งสองข้างเลย นะครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับสีใบไม้แห้งนะครับผมนะสำหรับรายละเอียดของสีใบไม้แห้งนะครับผม สีดำนะก็ไม่แตกต่างอะไรมากนะครับสำหรับสีดำนะครับผมนะ แต่ของสีดำนะครับของงานผลักสีดำที่แตกต่างอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมคือจะมี เอ็นเป็นสีดำนะ สำหรับเส้นนี้จะเป็นเอ็นสีใบไม้แห้งนะครับ แต่ว่าจะมีของเอ็นสีดำด้วยนะสำหรับงานผลักสีดำก็คืองานสีดำทั้งชุดนะครับผมนะแต่ของสีใบไม้แห้งจะไม่มีงานเอ็นสีดำนะฮะเป็นงานเอ็นสีใบไม้แห้งทั้งชุดเลยนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับสำหรับใครลูกค้าคนไหนนะที่ ดูคลิปแล้วไม่เข้าใจนะครับผมหรือจะสอบถามเพิ่มเติม นะจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมที่ผมไม่ได้แจ้งไปนะครับผมให้ติดต่อมาใต้คลิปผมจะมีเบอร์ติดต่อของที่ร้านเลยนะครับโทรมาได้เลยร้านเปิดทุกวันนะครับนะ ร้านเปิดทุกวันนะครับจัดส่งทุกวันนะครับของ นะสำหรับลูกค้า ที่จะสั่งของนะครับผม ก็ให้ เตรียมชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อของลูกค้านะครับผม นะฮะใครที่ไม่สะดวกโอนนะครับก็เก็บเงินปลายทางได้ใครที่อยู่ นอกเมืองนะครับนอกพื้นที่นะนอกเมืองนะครับผมก็เก็บเงิน ปลายทางได้นะครับไม่ต้องโอนนะครับผม ลูกค้าเก็บเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับผม นะ ความกว้างของบ่วง5นิ้วนะฮะลูกค้าผมจำไม่ได้ว่าแจ้งไปหรือเปล่าเมื่อกี้นะความกว้างของบ่วง5นิ้วนะครับผม ของไก่นะใช้ต่อนกอีลุ่มได้นะครับตัวนี้ของไก่ นะสำหรับใครที่จะเอาไปต่อนกอีลุ่มก็เอาไปต่อได้นะครับ สำหรับของไก่นะครับผม โอเคนะครับผมจะส่งทุกจังหวัดนะครับผมนะจัดส่งทุกจังหวัดนะทั่วประเทศไทยเลยนะครับคุณลูกค้า งานสวยๆนะครับลูกค้าดูได้เลยนะครับผม นะสำหรับใครที่จะดูรูปอะไรเพิ่มเติมให้ติดต่อมาดีกว่านะให้ติดต่อมาทางไลน์หรือทาง ไลน์นะครับส่งรูปได้นะครับผมนะให้ลูกค้าได้ดูแล้วก็แจ้งชื่ออะไรก็ทางไลน์ก็ได้นะครับสำหรับใครที่มีไลน์นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีไลน์ก็โทรบอกนะตามโทรศัพท์นี้เลยนะครับผม นะบอกชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับผม นะก็ส่งของได้เลยนะครับไม่ต้องโอนนะครับผม โอเควันนี้นะครับผมลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้า นะลากันตรงนี้เลยนะครับผมนะมีอะไรเพิ่มเติมก็ให้ติดต่อมานะครับทางร้านเรานะครับผม วันนี้นะครับสวัสดีครับ